สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง มีเรื่องชื่อเรื่องว่าตำนานห้องน้ำหลังโรงเรียน ตำนานห้องน้ำหลังโรงเรียนนะ มันอาจจะมีทุกที่ หรือบางที่ที่อยู่ในโรงเรียน ซึ่งมีเรื่องราวตำนานมาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีบางครั้งน่ะช่วงก่อนปิดเทอมนะครับ จะมีเด็กนักเรียนเข้าห้องน้ำและภารโรงก็ไม่รู้เลยปิดประตู ขังเด็กไว้ในห้อง เด็กก็ไม่รู้นะครับ ก็ช่วยด้วย เคาะประตู แล้วถ้าเห็นตรงประตูนะจะมีรอยเล็บนะครับ หรือแล้วก็ถ้าเราเปิดประตูห้องน้ำไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าในอ่างน้ำน้ำแห้งเหือดมาก ในปีหนึ่งของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีกลุ่มนักเรียนม.3 ที่อยู่ในวัยอยากรู้อยากเห็นนะครับ ได้ไปล่าท้าผีในห้องน้ำหลังเรียนในเวลาก่อนจะปิดโรงเรียน โดยมีคนที่ชื่อว่าวิน นาย แล้วก็บ๊อบ แล้วก็ฟินนะครับ คนแรกก็จะเป็นฟินเข้าไปนะครับ ถ่ายห้องน้ำแต่ภาพที่ออกมานะครับ เห็นไม่ชัดเลย จนทุกคนถ่ายไปจนหมดก็ยังไม่เห็น จากนั้นพอวันต่อมานะครับ เพื่อนๆทุกคนได้เห็นว่าวินไม่มาโรงเรียน ก็เลยกลับบ้านไปหาวิน แต่วินไม่อยู่ที่บ้าน เลยสอบถามพ่อแม่ว่า แม่ครับ วินหายไปไหน แม่ก็บอกว่าไม่รู้ครับ แม่บอกไม่รู้จริงๆ หายไปได้ไง ก็เลยเพื่อนๆทั้งสามคนน่ะ ก็ได้ขึ้นไปบนห้องของวิน ก็ได้เปิดคลิปที่เห็นในแชท Messenger ของวิน โดยมีเขียนว่า ในช่วงวันแรกที่เราถ่ายกันน่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นอะไรบางอย่าง อยู่มุมห้องน้ำเป็นกลุ่มเงาสีดำๆหวายไปหวายมาอยู่นะครับ วินก็ได้เดินเข้าไป จบคลิปแรก คลิปที่สองเพื่อนๆก็ได้เปิดกันดู เห็นว่าวินน่ะ เสียงหวาดกลัวมาก พร้อมกับวินได้ถ่ายเห็นเงาบางอย่างที่หวายไปหวายมา คลิปที่สองจบ คลิปที่สามวินอยู่ในห้องน้ำ ด้วยพร้อมกับความหวาดกลัว เน่าช่วยครับ ช่วยผมด้วย ใครได้ช่วยผมด้วย จากนั้นเพื่อนๆทั้งสามคนก็ได้ออกเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจครอบครัวของวินไปห้องน้ำทุกๆที่ แต่ก็ไม่เจอเลย แต่มีตำรวจนายหนึ่งได้ยินเสียงของวินขอร้องมา จากนั้นที่บ้านของวินได้ขอร้องบนบานต่อผีที่พวกเด็กๆอาจจะไปลบหลู่แต่ก็ไม่เป็นผลเลยครับ จนขณะนั้นได้มีคลิปที่ซีพกมา เป็นคำว่า วินได้บอกว่า ผมไม่รู้ ผมไม่รู้แล้ว ผมจะทำอะไรไม่ได้แล้ว มีอะไรบางอย่างขังอยู่ห้องน้ำสัญญาณผมได้หายไปแล้ว หลังจากนั้นผ่านไปเป็นปี เพื่อนๆทั้งสามคนก็ได้ มาหาด้วยกันไปกินข้าวกันที่โรงเรียน แต่ก็ได้ยินเสียงเด็กบอกว่า เฮ้ย พวกนายรู้ปะมีตำนานห้องน้ำหลังโรงเรียนอ่ะ เขาบอกว่าเป็นเสียงของเด็กผู้ชายพร้อมบอกว่า เพื่อนๆ ช่วยเราที เราติดอยู่ในห้องน้ำ ช่วยเราด้วย ช่วยเราที
Wish I could be the one, the one who won't care at all, but being the one on the stand. I know the way to go. No one's guiding me. When time soaked with blood turns its back, I know it's hard to fall. Fighting in me was your heart. I know it's hurting you, but it's killing me.